สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อู้ฟู่ตูน บอดี้สแลมหลังเลิกร้องเพลงทำอะไรได้ปี 96 ล้าน พลิก 3 บริษัทตูน บอดี้สแลมรายได้ต่อปีรวม 96 ล้านจักรยานอวกาศวันดีคืนดี 2 กิจการรับงานแสดงดนตรีเป็นหลักปี 63 เพิ่งตั้งอีกแห่งเป็นที่ปรึกษาธุรกิจการตลาดเรามาดูในมุมกิจการของบอดี้สแลมกันบ้าง 1 บริษัทกรุ๊ปไลฟ์จำกัดจดทะเบียนตั้งอยู่ที่ 99/300 ซอยสุขาภิบาล 2 ซอย 25 ดอกไม้เขตประเวศกรุงเทพมหานครมีสินทรัพย์รวม 956,644 บาท 2 บริษัทจักรยานอวกาศจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2555 ตั้งอยู่ที่ 3/3 หมู่ที่ 2 ตำบลไผ่ขวาง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีให้บริการจัดการแสดงการดนตรีมีสินทรัพย์รวม 56,543,394 บาท 3 บริษัทวันดีคืนดีจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2552 ตั้งอยู่ที่ 3/1 หมู่ที่ 2 ตำบลไผ่ขวาง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีวัตถุประสงค์ที่ส่งงบการเงินปีล่าสุดประกอบกิจการให้บริการรับการแสดงการดนตรีมีสินทรัพย์รวม 15,882,494 บาทรวมทั้ง 3 บริษัทมีรายได้เฉพาะในปีรวม 96,118,378 บาททั้งหมดคือฐานทุนธุรกิจของตูน บอดี้สแลมสำหรับบ้านของตูน บอดี้สแลมมีอยู่ทั้งหมด 3 หลัง 3 จังหวัดทั้งบ้านที่กรุงเทพบ้านที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดบ้านเกิดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ